แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาคิดถึง ตอนนี้นะคะอาจจะมีใครจามอยู่ก็ได้ เพราะว่ามันมีแรงบันดาลใจบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ ถึงแม้เขาจะนิ่ง ถึงแม้เขาจะเงียบ ถึงแม้เขาจะทำตัวเหมือนไม่มีอะไร จริงๆแล้วเขาสำนึกผิดทั้งหมดเลยนะ เขาอยากกอดคุณด้วย เขาไม่อยากทำร้ายกันแบบนี้แล้ว แต่ว่ามันเหมือนเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และตอนนี้เรื่องราวต่างๆที่เขาเคยสับสนเคยงงมันกำลังผ่านไปแล้ว มันเหลือช่วงเวลาที่เขาอยากจะคลายอัตตาของตัวเอง คลายการควบคุมของตัวเอง แล้วก็อยากจะให้อภัยรวมทั้งขอโทษในสิ่งต่างๆด้วย เขารู้แล้วว่าคุณคือโซเมท คุณคือคนที่ใช่ ถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจสักนิดนึงในการเปลี่ยนแปลงในการลดภาระอัตตาทางจิตใจของเขาก่อนนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายมาได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ